ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาถ่ายในบ้านของเขาครับ มื้อนี้บ่ได้เอาไม้มาครับเริ่มไม้เด้ออาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพิ่น สีเขาครับ ครับ นี่ครับมาขอกว่า พ่อใหญ่ตุ้ยครับ นี่ครับเปิดแมวว่าหลุนธรรมชาติครับนี่ เปิดแบ่งปันถึกเถียแล้วครับยับราคาลงมาให้อีกแล้วครับนี่แข้งขาดีเล็บดี ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับ รับประกันท้องครับ ท้องสองเดือนครับดีบีอนามันได้แยกเพศครับ แอนตาซาวเลยเรียบร้อยครับ รับประกัน แข้งขาขาตัวขาถอนรับประกันเดือนหนึ่งครับรับประกันสากลละครับ เบิ้งช่วงหางลามดีเลือกดีครับนี่ครับ ทายอาจจะแจ้งแน่บ่แจ้งแน่ว่าทายอยู่ในสวนกับมุมแคบแน่ครับ นี่ครับเรื่องดีหนังดีได้เครื่องดำนะครับจิ้มดำหูดำได้ หาเรื่องครับแม่นี่ พอผมขายลูกมันไปแล้วนี่ ลูกยางงามเลยน้ำนมดีครับ น่าเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับกินหญ้าดีบ้างปุ่มใจปุ่มใจพุ่น เบิ่งนี่ เพราะต้องห่วงว่าแม่นี่ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ นี่แหละครับ เปิดราคาไว้ยับลงมาให้อีกนะครับ สี่หมื่นเอ็ดได้ครับนี่ สามารถต่อรองได้ครับผมส่งให้พี่แล้วครับทั่วอีสานเลยครับ สนใจก็ทักมาโทรมา บ่ผิดหวังกับงวดตัวนี้ครับรับประกันเลย ผสมพอนอกไว้ครับมีใบมีหลอดก็ครบครับ บีบีอันดามันครับ นี่ครับ ตรวจแอนตาซาวเรียบร้อยครับ ครับรับประกัน มาเบิ่งอีกแม่นึงครับแม่แยกลูกนี่ของเถือครับเพิ่งได้มาเลยครับ ขายลูกไปแล้วครับ ขายลูกไปแยกลูกไปลูกสี่ห้าเดือนแล้วดิแยกไปครับ ผมก็สงสัยว่ามันติท้องอยู่แต่ว่าให้ไปรุ่นเอาได้ครับ ครับให้เอาไปเลี้ยงได้ครับเพราะให้เอาไปขาได้ครับ พอผมยันมันมีลูกพอมันเหลี่ยมเหลี่ยมไหม พองัวหน่อยนี่มันปีละลูกอยู่แล้วครับ เนี่ย เนี่ยมันหยิบ <laughs> งัวไทยบ้านเท่านี่แหละ ก็ถือว่าบ่กี่ปานใดหรอกก็ธรรมดาเลยลูกที่โตที่สองนี่ละลูก ขายไป ครับ มันจะเป็นเครื่องแดงเด้อเครื่องแดงแดงนางนาค ครับ ก็ไปเอาหรอกก็ตามนี่แหละ ตามราคามันแหละผมว่า ความสูงก็สิว่างเม็ดหนึ่งเม็ดสิบเม็ดยี่สิบนี่แหละเอามาซ้ำนี่แหละ ก็พอเลี้ยงอยู่ดอกเลี้ยงกินหญ้ากินหญ้าดีนี่เห็นบ่ เพิ่งลงรถมาครับ เปิดราคาไว้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ส่งให้ฟรี หาบ่ได้เลยครับงัวราคาซ้ำนี่ครับหนาเลี้ยงครับ เอาไปเลยครับเห็นโทรหาหลายวัน มื้อนี้ได้มาตัวเดียว ก็มันมีสำเร็จขายไปสำนันละครับ ครับ เอาละ ฝ้าวโทรผู้ใดเห็นคลิปแล้วฝ้าวโทรผมจะปล่อยคลิปนี่แหละ ประมาณสี่โมงห้าโมงนี่แหละครับ เบิ่งเลยก่อนเที่ยงครับ มีโทรก่อนใดก่อนครับ ขันใกล้ๆผมจะส่งให้มื้อนี้เลยครับขันไกลก็เป็นมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นเช้าครับ ขันทางไกลหลายครับมันต้องเบิ่งเวลากันเบิ่งฟ้าฝนกันหาฝนตก ครับ เป็นใกล้ๆก็จะส่งให้ด่วนเลยครับ แถวๆใกล้บ้านเฮาครับ เบิ่งครับเบิ่งครับครับ เขาเลี้ยงกินหญ้าหรอก เพราะว่ามันซ้ำนี่แหละราคานี่ ครับ เบิ่งผมได้ว่อนไหนเบิ่งครับครับ นั่นละ โทรมา ครับเฝ้าโทรเร็วๆ ครับ มาเบิ่งอีหัวรุ่นนี้นิดนึง มันผูกไว้ กระท่อมน้อยในสวน กระท่อมนี่แหละ พ่อเบิ่งได้อยู่ดอก มันมีที่กว้างวันนี้ครับ รับประกันเบิดตัวแนวแล้วนี่บ่ต้องห่วงครับ หางลามเลือกดีลากดินเลยนี่ครับ เครื่องดำเครื่องเทศดำเลยครับ โอ้ยลูกดีน้ำนมดีเต้านมซีบ่มีติงเนี่ยครับเนี่ยมันดีตัวแนวเลยว่าแม่นี่หนังหนา หนาเลี้ยงเลี้ยงง่ายกินง่าย ครับผม เพราะว่า เบิ่งกินหญ้างงๆไปเลยครับปากยังไงนี่บ่ต้องห่วงดอก มีหญ้ามันกินบ่ซั่นล่ะ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ นะเอาไปเลี้ยงครับเป็นแม่บองแม่พันธุ์ คนในเบิ่งคักๆรอบๆอีกทางนี้ด้านทางนี้กัน เออนั่นละ มันจะเป็นบางด้านบางมุมมุมนี้ก็สิแจ้งดี อ่ะ มันงัวตัวน้อยนี่งัวอ่างลางงัวจอยบ่เป็นนะครับ งัวหมู่นี่ ครับผม งามครับ เฝ้าโทษครับคือ อยากขายออกครับเพราะมันก็สิตั้งแต่มันสิ หญ้ามันก็สิเริ่มเบิดเบิดบ่มีหญ้าสิกินนะ นี่ หาเบิดหม่องสิเกี่ยวแล้วดินี่เกี่ยวเหลียงๆมากินมันก็กินนี่เพราะมันบ่มีสิกินดอก ครับผู้ใดมีหญ้าหลายก็ไปเลี้ยงครับ เอา เบิ่งบรรยากาศเล็กน้อยครับ รอบๆนะครับ นี่มาถ่ายอยู่หลังบ้านหลังสวนนะครับนี่ เบิ่ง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  พุ่นปลากล้วย ยายเอารถไถมา เกี่ยวหญ้า หญ้าเนี่ยเปียซ้ำปลาไว้เอารถ ครับ ครับผม เบิ่งบรรยากาศ
ยังไลฟ์สดขายงัวติ
ครับครับ ครับผมก็ขอจบคลิปตรงนี้แหละครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ